จุฬา ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่คือเก่าเด้อครับพี่น้อง บาดแผลเยอะคือกัน
3-4 ปี
3-4 ปีแล้วติ กะวิธีการปะกะใส่กาวนี่นะพ่อเนาะ นั่นน่ะ กาวธรรมดานี่ละ
กาวลาเท็กซ์
กาวลาเท็กซ์ แล้วกะกระดาษกะถุงปูนคือเก่า ถุงปูน เจ้าอินทรีสิส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พี่น้อง ช่วงนี้ก็เป็นการละเล่นนะครับพี่น้อง การหาอยู่หากินก็คงจะงดเว้นไว้ก่อน <laughs> เป็นการละเล่นแล้วกันครับผม โอ้ ตาย ตาย เจ้าอินทรีจะขึ้นสู่ท้องฟ้าเนี่ยพี่น้อง เอา แบ่งเป็นคลิปกันแล้วกันนะพี่น้อง มาเบิ่งคลิปนี้ วิธีการปะว่าวกันแล้วกันครับ ปะแบบใด มันขาด อายุใช้งาน 3-4 ปี เพราะว่า นี่แหละครับ ทากาวเลย ก็ใส่กระดาษถุงปูน ทาคือกันนี่แหละ ปูนยี่ห้อหยังก็ได้ ว่าแต่เป็นถุงปูนอันนี้ อันนี้อินทรีซูเปอร์
น้อยๆ ก็ดังดีเด้ ธนู